สวัสดีครับ ผมมีผัก ยี่สิบเจ็ด อย่างมาให้ดูนะฮะ ผัก ยี่สิบเจ็ด อย่างเนี่ยรวมกันอยู่ในถุงอย่างนี้นะ แล้วก็ ผมจะอธิบายถึงว่ามันมีอะไรอยู่บ้าง แล้วก็เทคนิคการปลูกนะว่าเป็นยังไง เริ่มต้นจากผักบุ้งแก้ว ผักบุ้งแก้วนี่ก็เป็นผักบุ้งที่เราใส่เย็นตาโฟ ใส่ก๋วยเตี๋ยวใส่เย็นตาโฟ เป็นผักบุ้งที่หลอดใหญ่ๆนะ วิธีการปลูกเขาก็ นิยมจะปลูกชายน้ำ หรือว่าปลูกในภาชนะที่มีน้ำ ผักบุ้งก็จะทอดยอด หรือว่าตั้งยอดขึ้นมายอดใหญ่นะ ผักบุ้งแก้วนี่เป็นผักยอดนิยมนะครับ ในนี้มีอยู่ประมาณ สองร้อย เมล็ดนะครับ ต่อไปนะฮะ ผักบุ้งจีน ผักบุ้งจีน ผักบุ้งจีนก็คือเป็นผักบุ้งที่เรามาผัดผักบุ้งไฟแดงกัน ผักบุ้งผัด ผักบุ้งผัดไฟแดงเนี่ย เวลาปลูกเนี่ยเขาปลูกนิยมปลูกในแปลง หรือว่าในกระถาง ในอ่าง ในกระมังก็ได้นะครับ ผสมดินให้ดีแล้วก็โรย โรยแล้วก็โรยดินปิดนิดหน่อย แล้วก็รดน้ำก็จะขึ้นมาต้นตรงๆอย่างนี้ ประมาณ ยี่สิบ วันนะเก็บมาผัดได้ ในนี้ก็มีอยู่ประมาณ สองร้อย เมล็ด ต่อไปเป็นผักชีไทย ผักชีไทยนี่เจ้าผักชีไทยนี่ ก็เรารู้จักกันดีเวลาไปทานก๋วยเตี๋ยวก็จะมีผักชีโรยหน้า นะ ก็กลิ่นหอมนะ ผักชีไทยเวลาปลูก เขาต้องใช้ไม้กลมๆหรือว่าขวดเนี่ยกลิ้งให้เปลือกมันแตกซะก่อน แล้วค่อยเอาไปแช่น้ำหรือเอาไปโรยในแปลง มันจะงอกง่ายนะครับ เพราะเม็ดผักชีเนี่ยมันมันจะเป็นเม็ดที่เปลือกหนามาก ถ้าเราเพาะธรรมดาเนี่ย มันจะงอกช้านะ ต่อไปเป็นผักชีลาว เจ้าผักชีอ่าผักชีอ่าผักชีไทยเมื่อกี้นี้จะมีประมาณ สามร้อย เมล็ดนะครับ ผักชีลาว ผักชีลาวก็เขามาใส่อ่อมกัน ทางอีสานนิยมนะครับ มันจะเป็น กิ่งเป็นฝอยๆนะครับ ยอดมันจะเป็นฝอยๆ กลิ่นหอมเฉพาะตัว นะถือว่ากลิ่นหอมมากนะครับ ผักชีลาวเขาก็เวลาปลูกก็โรยลงบนแปลง รดน้ำ นะใช้ฟางคลุม นะรดน้ำเรื่อยๆนะครับ ไม่นานก็ได้กินนะครับ ผักสวนครัวโดยทั่วไป สามสิบถึง สี่สิบห้า วันนะก็ได้กินแล้วนะ ในผักชีลาวนี่ในถุงนี้ น่าจะประมาณพันเมล็ดนะ เม็ดก็จะบางๆเล็กๆนะ ต่อไปเป็นผักคะน้า ผักคะน้าก็ เขานิยมปลูกในแปลงหรือว่าในกระถางนะ วิธีปลูกก็อาจจะมีสองวิธีก็คือหนึ่ง อาจจะเพาะเพาะเมล็ดก่อน เพาะเมล็ดแล้วเมื่อเมล็ดโตขึ้นมาสัก ต้นสักคืบหนึ่ง ก็เอามาแยกนะแยกลงแปลง นะในผักคะน้านี่ก็เรารู้จักกันดีนะฮะว่ากินแบบไหนนะครับ ในผักคะน้านี่มีประมาณเจ็ดร้อยเมล็ดนะครับในซองนี้ ต่อไปเป็นผักกวางตุ้งนะผักกวางตุ้งเวลาเรากินบะหมี่นะเราจะเราจะเห็น นะ ผักกวางตุ้งนี่เมล็ดเขาก็จะเล็กๆนะครับ แล้วก็เป็นผักที่ ไม่มีพิษมีภัยนะ ผมพูดถึง อินทรีย์นะ นะผักกวางตุ้งนี่เป็นผักที่ไม่มีพิษมีภัยคนที่เป็นโรคเกาต์ก็กินได้นะเพราะว่า มันไม่มีสารที่ทำให้ปวดเข่าปวดขานะ ผักกวางตุ้งก็ปลูกในแปลงหรือปลูกในกระถางนะครับปลูกเหมือนเหมือนกับผักอื่นๆนะครับ ผักกวางตุ้งในถุงนี้มีประมาณแปดร้อยเมล็ดนะเมล็ดเขาจะเล็กนะครับ ต่อไปกะเพรา กะเพรา เรารู้กันดีอยู่แล้วนะฮะเขาก็โรยเมล็ดแล้วก็ปลูกนะครับ เอามาผัดกะเพรา โหระพาเนี่ยโหระพาใส่แกงใส่ต้มนะครับ ต้นคล้ายกะเพราแต่เป็นคนละกลิ่นกันนะกลิ่นจะเบาบางกว่า แล้วก็มี มีแมงลักนะ แมงลักนี่ คล้ายกับโหระพามากที่สุดแต่เป็นคนละกลิ่นกันนะ ทางภาคอีสานเรียกว่าผักอีตู นะ ผักอีตู ก็นิยมเป็นที่นิยมนะครับ กะเพรานี่จะมีอยู่ประมาณห้าร้อยเมล็ดนะฮะ โหระพามีประมาณสามร้อยเมล็ด แมงลักนี่มีประมาณสามร้อยเมล็ดนะครับในซองที่ที่บรรจุไว้นะ ต่อไปเป็นผักขม ผักขมนี่เมล็ดเล็กมากนะครับ เขานิยมปลูกแล้วก็ เอามาต้มเอามาแกงเอามาผัดกัน แกงเลียงผักขมอร่อย นะฮะแกงเลียงผักขมอร่อย เวลาปลูกก็ใช้โรยฮะโรยลงลงบนแปลงเลย แล้วก็รดน้ำ ผักขมนี่มีประมาณห้าร้อยเมล็ดเนี่ยเมล็ดเล็กมาก ต่อไปเป็น อะไรเนี่ย พริกขี้หนูเนี่ยพริกขี้หนูสวน พริกขี้หนูสวนเม็ดเล็กๆนะครับ เนี่ยเวลาปลูกก็ แยกปลูกห่างกันสักศอกหนึ่ง อาจจะใช้วิธี เพาะให้ต้นแข็งแรงก่อนแล้วค่อยแยกก็ได้นะครับ พริกขี้หนูในนี้มีอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมล็ดนะครับ คะน้าเห็ดหอมอ่าคะน้าเห็ดหอม คะน้าเห็ดหอมนี่ก็จะต้นอ้วนๆอันนี้ก็เป็นที่นิยมเป็นเป็นผัก ที่ช่วงหลังๆนี่นิยมกันมากขึ้นนะรส รสหวานอร่อยนะผัดแล้วหวานอร่อยนะ คะน้าเห็ดหอมมีประมาณสามร้อยเมล็ด นะ ผักกาดเขียว นะผักกาดเขียวหรือผักกาดหินนะ กลิ่นจะฉุนๆบางทีมันบางคนเขาเรียกวาซาบิไทยนะครับกลิ่นจะฉุนๆนะก็เป็นที่นิยมนะครับใช้ลวก จิ้มน้ำพริก อร่อยดีหรือว่าทานดิบๆก็ได้นะครับ ผักกาดตัวนี้เนี่ยมีอยู่ประมาณสี่ร้อยเมล็ดนะเมล็ดก็เล็กมาก ต่อไปเป็น ผักกาดหอมนะฮะ ผักกาดหอมก็ ก็จะเป็น สีสีเขียวแต่ว่าไม่ใหญ่นะใบบางนะอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นที่นิยมกัน ใช้ กินสดก็ได้นะหรือว่าจะไปลวกจะไปต้มแกงก็ได้นะครับ ผักกาดหอมก็มีอยู่ประมาณ สามถึงสี่ร้อย เมล็ดนะ ผักชีใบเลื่อยนะผักชีใบเลื่อยนี่ ในนี้มีอยู่ห้าร้อยเมล็ดนะครับ ผักชีใบเลื่อย ทางอีสานเรียกหอมเปนะ ทางอีสานเรียกหอมเป นิยมเอามาใส่ต้มยำ เอามาหั่นใส่ลาบ นะ ใส่ลาบหอมดีนะครับกลิ่นฉุน ใบเขาจะเป็นจัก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 คล้ายๆใบเลื่อยแล้วก็ ร้านอาหาร เวียดนามนะเขาก็จะเอามาทำเป็นผักแกล้มนะ ต่อไปมีขึ้นช่ายนะ ขึ้นช่ายขึ้นช่ายนี่รูปร่างคล้ายๆผักชีบางคนเรียกว่าต้องตั้งโอแต่จริงๆเป็นคนละอย่างกันนะครับ นะต้นยาวๆหอมกลิ่นเฉพาะตัวถ้าเราไปทานร้านต้มเลือดหมูนี่เขาจะใส่ขึ้นช่ายนะ ขึ้นช่ายเนี่ยเอามาผัดกับ ปลาช่อนก็อร่อยมากนะ วิธีปลูกก็ลงแปลงนะครับ ต่อไปเป็นผักกาดขาว ผักกาดขาวนิยมเอามาแกงส้มนะเอามาลวกจิ้ม นะเป็นเป็นที่นิยมกัน ปลูกลงในแปลงธรรมดานะ ผักกาดขาวเอ่อเจ้าผักกาดขาวนี่ ก็มีอยู่ประมาณ สี่ห้าร้อย เมล็ดนะ อยู่ในนี้ <coughs> ถั่วฝักยาวอ่าถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวนี่เวลาปลูก นะยกล่องลงแปลง ปลูกแล้วก็ทำค้างให้เขาไต่ขึ้นไปหน่อยนะค้างแบบ เฉียงๆนะครับขึ้นไปอย่างนี้เขาก็จะไต่ค้างขึ้นไป แล้วก็มีฝักนะก็เก็บกินได้นะ อันนี้ถั่วฝักยาวต่อไปเป็นบวบหอมนะฮะบวบหอมก็เวลาปลูกก็ทำค้างให้ไต่แล้วก็จะ ห้อยลงมาหรือบางที ถ้าปล่อยปลูกใกล้ต้นไม้ก็ไต่ขึ้นบนต้นไม้นะครับ บวบหอม เอามาผัดอร่อยนะหวานมาก เอ่อ มะเขือนะอันนี้เป็นมะเขือเปราะเจ้าพระยา มะเขือนี่ก็เป็นที่รู้กันว่ามาทำอะไรกินเองได้บ้างผมคงไม่ต้องบอกนะครับ แตงกวาฮะแตงกวาดกดี นะมีพี่น้องที่ได้ ได้อุดหนุนไปปรากฏว่าเขาบอกว่าแตงกวานี่ งอกเร็วแล้วก็งามมากแล้วก็ได้ผลเร็วนะประมาณสามสิบวันติดลูกได้กินแล้ว นะ แตงกวา กระเจี๊ยบเขียวกระเจี๊ยบเขียวไม่เหมือนกระเจี๊ยบแดงนะครับ กระเจี๊ยบเขียวก็จะเป็นฝักยาวๆเอามาต้มจิ้มน้ำพริกอร่อยนะแล้วก็เป็นยางยาง คนที่เป็นโรคกระเพาะกินกระเจี๊ยบเขียวช่วยได้นะครับเขาจะเป็นเมือกเคลือบกระเพาะไม่ให้ปวดท้องนะ ต่อไปมีเป็นอะไรถั่วพูอ่าถั่วพู ถั่วพูนี่ อ่า ปลูกแล้ว เขาจะดก นะเก็บไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ถั่วพูเป็นลักษณะฝักแบนๆเหมือน ยาวกว่านิ้วมือนะยาวกว่านิ้วมือ ประมาณสักครึ่งฟุตนะ หรือถ้าเป็นถั่วพูพันธุ์ใหญ่เขาก็อาจจะมียาวกว่านี้นะครับ อันนี้ก็นิยมเอามา ทำแกงทำต้มนะบางคนก็รับประทานดิบได้นะแล้วแต่จะชอบนะครับ ต่อไปเป็นข้าวโพดทับทิมสีม่วงนะทิมสีม่วง ก็เป็น ปลูกแล้วออกมาเป็นสีม่วง นะเอามาต้ม หรือนึ่งอร่อยนะครับ ข้าวโพด แล้วก็มีข้าวโพดเทียนข้าวโพดเทียนก็คือข้าวโพดฝักเล็ก นะ นิยมนิยมกินกันเขาบอกว่ามันนิ่มดีนะ พอได้ฝักมาก็เอามาต้มนะ มากินกัน อันนี้เม็ดสีขาวๆนี่เป็นฟักทองนะ ฟักทองก็ปลูก ฟักทอง เวลาปลูกเราจะปล่อยให้เขาเลื้อยไปตามดินก็ได้ หรือว่าจะทำร้าน นะทำร้านให้เขา เขาอยู่ก็ได้นะทำเหมือนค้างนะฮะ ถ้าทำร้านให้เขาอยู่ พอผลที่ได้เขาจะห้อยลงมา แต่ถ้าหากว่าเราปลูกไปกับพื้นดิน ผลก็จะวางอยู่กับพื้นดินนั่นนะครับก็ได้ทั้งสองวิธีนะครับฟักทอง มะละกอมะละกอนี่เป็น เป็นผลไม้เอ่อเป็นผลไม้ได้ด้วยและเป็นผักได้ด้วยนะฮะ มะละกอนี่ก่อนปลูกเขาก็แช่น้ำสักคืนหนึ่ง แล้วก็เอามาใส่ ภาชนะ ห่อ นะใช้ผ้าห่อแล้วก็ปิดไว้สักสองสามวัน พอเริ่มงอกแล้วเราก็ไปหยอด ลงในหลุมนะเขาเขานิยมต้นที่เป็นต้นสมบูรณ์เพศหรือว่าต้นกระเทยนะครับมะละกอจะมีต้นตัวผู้ตัวเมียแล้วก็ต้นกระเทยเขานิยมต้นกระเทยนะครับ ตัวต้นตัวผู้ไม่มีลูกต้นตัวเมียมีลูกแต่กว้างๆใหญ่ๆไม่สวย ต้นกระเทยรูปร่างจะสวยตลาดต้องการนะ มะละกอนี่ปลูกประมาณแปดเดือนสุกกินได้ประมาณสี่เดือนก็กินลูก ประมาณ สี่ห้า เดือนนะก็กินลูกลูกดิบได้นะมะละกอก็เอามาตำส้มตำนะ นี่ครับ ทั้งหมดเนี่ยยี่สิบเจ็ดอย่าง นะทั้งหมดยี่สิบเจ็ดอย่าง บรรจุอยู่ในซองนี้นะครับ อยู่ในซองนี้พี่น้องที่สนใจนะครับ สามารถ ทักทายกันมาได้ มีค่าส่งอีกนิดหน่อยนะ สี่ซองตอนนี้โปรโมชั่นอยู่ หนึ่งร้อยบาท ค่าส่งสามสิบห้าบาท นะที่ต่อกันมานะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ